ผู้คนนับพันร่วมเต้นรำพื้นบ้านวอเยในยูนนาน สำนักข่าวซินหัวชวนชมการเต้นรำพื้นบ้านวอเยของประชาชนที่สวมใส่ชุดประจำกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เกือบ หนึ่งพันสองร้อย คน บริเวณจัตุรัสวัฒนธรรมเจิ้งเหอ เขตจิ้นหมิง นครคุนหมิง มณฑลอวิ๋นหนานหรือยูนนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เมื่อไม่นานนี้ วอเยเป็นการเต้นรำพื้นบ้านประกอบเสียงเครื่องดนตรีที่แพร่หลายอยู่ในเขตจิ้นหนิงของอวิ๋นหนาน มีจุดเด่นอยู่ที่การปรบมือ การสับเท้าและการกระโดด โดยมีการยกย่องวอเยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของคุนหมิงในปี สองพันหก
一山的春天布谷鸟，布谷鸟嘛哟哟；一山的夏天山花俏，山花俏嘛哟哟；一山的秋天清风收，清风收嘛哟哟；一山的冬天，阿哥阿妹唱小调，来抓木哟。欢迎四方的朋友来，欢迎你常来哟，外国的四海声来，快声来吧哟哟，民族团结是一家，是一家吧哟哟。中华民族哎，千秋万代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 哟。
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน